สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกตามเคยนะคะ คลิปนี้แค่เลจะพาเพื่อนๆมาทำข้าวผัดไก่ค่ะ ผัดยังไงให้อร่อยและน่ากินนะคะ ข้าวไม่แฉะด้วยค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ แค่เลก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ช่วยกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แค่เลได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันค่ะ ก็จะมีข้าวโพดนะคะ ไข่ไก่ค่ะ แครอทค่ะ แครอทหั่นเต๋านะคะเพื่อนๆ ตามด้วยต้นหอมค่ะ กระเทียมสับนะคะ สับแค่พอหยาบๆนะคะ เนื้อไก่ค่ะ เนื้อไก่จะใช้เป็นส่วนไหนก็ได้นะคะ และสุดท้ายตามด้วยข้าวสวยค่ะ ข้าวที่เหมาะจะเอามาทำข้าวผัดนะคะเพื่อนๆ ให้เป็นข้าวเย็นที่หุงข้ามคืนไว้ค่ะ หรือแช่เย็นไว้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ สัก 6-7 ชั่วโมงก่อนจะนำมาทำข้าวผัดนะคะ จะทำให้ข้าวเม็ดสวย เม็ดแข็งสวยนะคะ ไม่แฉะค่ะ แค่เลจะบี้ข้าวก่อนนะคะเพื่อนๆ ให้ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำข้าวผัดกันค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนนะคะเพื่อนๆ ให้ใส่กระเทียมลงไปผัดเลยค่ะ ผัดโดยใช้ไฟกลางนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ จนกระเทียมของเราเริ่มส่งกลิ่นหอมค่ะ เมื่อกระเทียมของเราเริ่มหอมแล้วนะคะ ให้เขี่ยกระเทียมไว้ข้างๆกระทะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็ตอกไข่ใส่ลงไปค่ะ ไข่ไก่จะใช้กี่ใบก็ได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ ตอกไข่ลงไปแล้วอย่าเพิ่งคนนะคะเพื่อนๆ ตีตรงกลางให้เขาแตกนิดนึงก่อนค่ะ ปล่อยให้ไข่เขาเซ็ตตัวได้สักนิดนึงก่อนนะคะ เมื่อไข่เริ่มเซ็ตตัวดีแล้วนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นก็คนได้เลยค่ะ ใช้ทัพพีนะคะ ยีแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนเนื้อไก่สุกนะคะ เนื้อไก่จะใช้ตรงส่วนไหนก็ได้นะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นอกไก่สะโพกไก่นะคะ หรือจะเป็นน่องไก่ก็ได้ค่ะ เมื่อไก่ของเราสุกแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ คนค่อยๆนะคะเพื่อนๆ คนให้ถึงก้นเลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ใช้ไฟแรงได้ค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะ ใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ แค่เลจะปรุงรสแค่นี้นะคะเพื่อนๆ จะไม่ใส่รสดีแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ ให้เพื่อนๆลองชิมรสเอานะคะ ของแคเลได้แล้วนะคะ รสชาติอร่อยกำลังพอดีเลยค่ะ ก่อนจะยกลงนะคะ ให้เพื่อนๆใส่ข้าวโพดลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยแครอทที่เราหั่นเต๋าไว้ค่ะ ตามด้วยต้นหอมค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัดไก่วิธีทำง่ายๆนะคะ ไม่ใส่รสดี ไม่ใส่น้ำตาลด้วยค่ะ ก่อนจะตักเสิร์ฟนะคะ ให้เพื่อนๆโรยด้วยพริกไทย แล้วก็บีบมะนาวลงไปค่ะ รสชาติอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ แค่เลก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของแคเลด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปค่ะ